สวัสดีครับ ผมร้อยโทพงศ์พิสิทธิ์กลั่นความดีครับเป็นหัวหน้าชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือกองพันรบพิเศษศูนย์สงครามพิเศษค่ายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีครับ หลายท่านนั้นแปลกใจหลายท่านนั้นสอบถามมามากเหลือเกินในโลกโซเชียลว่า ในห้วงวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า ในขณะนี้ ทหารไปไหนทหารทำอะไรกันบ้าง วันนี้เรามีคำตอบครับ
นะครับ
ขอบคุณนะครับดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเนาะ ได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับตอนนี้ ปกติมันก็ขายขายคือขายได้น้อยลงว่างั้นเถอะ ครับอืมแล้วให้กำลังใจกันเนาะ
ครับยังไงก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับจากมณฑลสนองมาอยู่นะครับ
สายตาดีหรือเปล่าแต่พยายามเลือกเอาตัวใหญ่ๆนะ
มาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับด้วยความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับ
ครับผม ยังไงดูแลสุขภาพด้วยเนาะคุณแม่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
วันนี้นะครับชุดกิจการพลเรือนหรือว่าขุนศึกอาสานะครับแจกหน้ากากอนามัยนะครับ ใบปลิวที่ครับแต่เว้นระยะห่างสวมหน้ากากอนามัยครับท่านรอง
ทหารมาเยี่ยมบ้านแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นายก
จานแมนมาเยี่ยมบ้าน
นะครับชุดกิจการพลเรือนนะครับ
ไม่ต้องเดี๋ยวผมไปหาไม่ต้อง
ไม่พอเราใช้แล้วเราก็ต้องทิ้งนะ
เออ
สามคนสามคนหลานสาวฉันอยู่นู่นคนหนึ่ง
อืมอ่ะ
ยังไงทหารก็มีความเป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องเสมอครับวันนี้ชุดกิจการพลเรือนของเรานะครับมาประชาสัมพันธ์พร้อมกับแจกหน้ากากอนามัยนะครับในการป้องกัน
เอกสารมา
รักษาสุขภาพทุกคนนะครับครับทหารเป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่พี่น้องเสมอนะครับ
มามามาแจกแล้วก็เผื่อ ว่างๆนั่งอ่านเนาะ นะครับแล้วก็มีหน้ากาก
ด้วยรักและเคารพพ่อแม่พี่น้องนะครับ สู้ๆนะเสมอไปด้วยความ
ดูแลสุขภาพ
ของพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ
จะออกจากบ้านหรือจะไปไหนเนี่ยอย่าลืมสวมหน้ากาก
ทุกคนทุกท่านนะครับ ในการที่จะเราเป็นห่วงเป็นใยทุกท่านนะครับวันนี้มาแจกหน้ากากอนามัยให้กับพี่น้อง นะครับวันนี้เราก็มาแจกหน้ากากอนามัยให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับลูกเวลาเล่นกันให้ใกล้ชิดกันมากนะครับล้างให้สะอาดก่อนที่จะสัมผัสไปนะเพื่ออะไรเพื่อเป็นการป้องกันเชื้อโรคนะครับไม่ให้เข้าสู่ร่างกายนะครับกิจการพลเรือนกองพันรบพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษ
จะออกจากบ้านยังไงก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยกัน
จึงต้องดูแลพี่น้องประชาชนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่นะครับ
นะฮะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับ
เราเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องจริงๆนะครับวันนี้จึงมาแจกนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ เรื่องการค้าขายเป็นยังไงบ้าง
นะครับร้านนี้ก็ขายน้ำ
ทหารกองทัพบกนะครับเป็นห่วงเป็นใยพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนะครับถ้ามีเรื่องอะไรไม่สบายใจยังสามารถติดต่อพวกเราได้ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยครับ
ผู้นำชุมชนของหมู่สามบ้านโคกขามตำบลบ่อทองอำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรี รู้สึกมีความยินดีปลาบปลื้มเป็นอย่างยิ่งครับ ที่กองพันทหารได้เข้ามาให้การช่วยเหลือ คนในชุมชนขอบคุณครับ
นี่แหละครับ ที่ท่านเห็นไปแล้วนั้น นี่คือส่วนหนึ่งของ หน้าที่ของทหารที่ต้องสนับสนุนหน่วยงานทางราชการหลายรูปแบบครับ นี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นในห้วงของวิกฤต ของการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งทหาร เราร่วมด้วยช่วยกันช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ยืนเคียงข้างกับประชาชน นี่คือคำตอบครับที่ทหารวันนี้มาตอบทุกท่านครับ สวัสดีครับ